ยอดขายของแต่ละเดือนของผมนะครับไม่แสนก็เกือบแสน มันเริ่มต้นที่ สองร้อย บาท จนถึงบางชนิดตัวละ หนึ่งพัน บาท ฟาร์มเพาะไก่ปัจจุบัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นจากที่ผมเลี้ยงมาตั้งแต่แรกนี่แหละ ห้างสรรพสินค้าดังๆเขาจะชอบจัดงานเกี่ยวกับมหกรรมสัตว์เลี้ยงทุกห้างเขาจะต้องเชิญผมให้เอาไก่ไปออกแสดงโชว์ด้วย จุดเริ่มต้นของการมาเลี้ยงไก่เนี่ยก็คงต้องเริ่มจากสมัยเด็กๆชอบเลี้ยงสัตว์มากแล้วก็มีสัตว์อยู่ชนิดนึงที่เลี้ยงไม่เคยขาดเลยก็คือไก่เป็นคนถูกโฉลกกับไก่เพราะว่าโดยส่วนตัวผมเป็นคนเกิดปีไก่ตอนนั้นน่าจะประมาณสักป สี่ ป ห้า ป หก ถ้าเจอตลาดเลี้ยงสัตว์เมื่อไหร่หรือแม้กระทั่งตลาดนัดที่เขาขายพวกลูกเจี๊ยบย้อมสีนะครับจะขอตังค์คุณแม่ไปซื้อทันทีสมัยนั้นน่าจะตัวหนึ่งไม่เกินสองบาทพอถึงจุดจุดหนึ่งที่เราโตทำงานแล้วมีรายได้ประจำแล้วเราก็เลยอยากจะลองศึกษาเรื่องสายพันธุ์ไก่จากทั่วโลกดูตัวแรกที่ถูกชะตาก็คือไก่ซิลกี้ที่เป็นไก่ประจำชาติของสหรัฐอเมริกาซิลกี้เนี่ยด้วยบุคลิกเขาเหมือนตุ๊กตาตัวกลมๆน่ารักหัวฟูๆมีขนเหมือนหมาเหมือนแมวนะเขาจะเป็นขวัญใจของเด็กๆเป็นขวัญใจของสาวๆหรือแม้กระทั่งคนสูงอายุเขามองซิลกี้ว่าเหมือนตุ๊กตาตัวหนึ่งก็เลยเป็นไก่ที่ได้รับความนิยมอยู่ตลอดเวลาจนถึงปัจจุบันนี้ครับตอนนี้มีจำนวนคนเลี้ยงเยอะขึ้นมากมีฟาร์มที่เกิดขึ้นเป็นฟาร์มเลี้ยงในเชิงธุรกิจเยอะมากและมีกลุ่มคนทั่วไปที่เขาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอยู่แล้วเพิ่มแนวเป็นเอาไก่เข้าไปเลี้ยงคู่กับหมากับแมวเนี่ยเยอะมากมีความต้องการจากทั่วประเทศเลยครับเหนือสุดยันใต้สุดใครชอบสายพันธุ์ไหนใครชอบบุคลิกแบบไหนเนี่ยก็ก็ว่ากันอีกเรื่องนึงณวันนั้นเมื่อแปดปีที่แล้วนะครับคนรู้จักซิลกี้ผมว่าไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยนะครับบางคนอาจจะเคยเห็นแต่ว่าเห็นในอินเทอร์เน็ตผมเองเนี่ยก่อนที่ผมจะสั่งผมก็เห็นอินเทอร์เน็ตนะครับถึงค่อยตัดสินใจสั่งเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเอาตัวจริงๆมาถ่ายรูปถ่ายคลิปลงใน Facebook ซึ่งมีเพื่อนมีเพื่อนผู้ติดตามไม่ได้เยอะเลยก็แค่หลักร้อยเองนะแล้วมันเลยเกิดกระแสคำถามแรกก็คือหนึ่งคือตัวอะไรแล้วก็ตอบเป็นไก่เขาบอกไก่อะไรทำไมเกิดมาไม่เคยเห็นผมก็บอกว่าเป็นไก่นำเข้าจากต่างประเทศพอมันเกิดกระแสตรงนี้เนี่ยเราก็เลยทำตลาดเยอะขึ้นก็คือขยันโพสต์รูปไก่บ่อยขึ้นเพื่อเช็คเรตติ้งแล้วมันเกิดการแชร์แชร์กันไปแชร์กันมาเหมือนเหมือนคลิปไวรัลนะปัจจุบันนี้ครับจนสุดท้ายก็ไปเข้าตาสื่อมวลชนสมัยนั้นนะครับเมื่อแปดปีที่แล้วสุดท้ายมันถึงจุดที่เราตัดสินใจละไม่เลี้ยงเล่นๆแล้วศึกษาให้มันจริงจังแล้วสั่งไข่เชื้อแล้วก็เพาะลูกไก่จำหน่ายในประเทศเลยเริ่มจากสามตัวแรกที่เอาเข้ามาเป็นตัวต้นแบบในการเลี้ยงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สั่งเพิ่มเข้ามาอีกน่าจะประมาณสามชุดเพื่อให้มีผลผลิตเพียงพอกับความต้องการของลูกค้าในประเทศ ต้องขอย้อนกลับไปที่ก่อนโควิดเลย ฟาร์มที่ในเมืองไทยยังไม่ได้มีจำนวนเยอะมาก ยอดขายของแต่ละเดือนของผมนะครับ ไม่แสนก็เกือบแสน เฉพาะขายในประเทศนะไม่นับต่างชาตินะครับ เพราะต่างชาติจะเป็นประมาณนานๆเข้ามาทีหนึ่ง เราจำหน่ายลูกไก่เนี่ยแต่ละสายพันธุ์ราคาไม่เท่ากันมันเริ่มต้นที่ สองร้อย บาท จนถึงบางชนิดตัวละ หนึ่งพัน บาท เราผลิตได้เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวขึ้นไป เพราะฉะนั้นเราจะมีรายได้เฉพาะจากลูกไก่เนี่ยเดือนละ สองหมื่น จนถึงเดือนละประมาณ ห้าหมื่น บาท ส่วนไก่วัยรุ่นหรือไก่โตเนี่ยอันนี้นานๆเราจะจำหน่ายทีไม่ได้บ่อยนะ เพราะว่าหนึ่งคือเราเราผลิตให้มันเข้าโตไม่ทัน เราจะมีรายได้จากการขายไก่วัยรุ่นกับไก่โตเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเดือนละ สองหมื่น ไม่เกิน สามหมื่น บาท ส่วนไข่เชื้อนี่เราขายเยอะสุดทั้งไข่เชื้อของไก่เองหรือแม้กระทั่งที่ฟาร์มเราเลี้ยงเป็ดเสริมด้วยก็ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น เฉลี่ยรายได้ของที่ฟาร์มเนี่ยก็ ห้าหมื่น ขึ้นไปทุกเดือนครับผม วิธีทำการตลาดหรือวิธีการโฆษณาของฟาร์มนะครับ หลักเราเราจะใช้เพจ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือห้างสรรพสินค้าดังๆเขาจะชอบจัดงานเกี่ยวกับมหกรรมสัตว์เลี้ยงค่อนข้างบ่อยมาก ซึ่งงานประเภทนี้ทุกห้างเขาจะต้องเชิญผมให้เอาไก่ไปออกแสดงโชว์ด้วย แสดงโชว์ให้ความรู้วันละหนึ่งครั้ง บรรยายบนเวทีเนี่ยเราได้ฐานลูกค้ากลุ่มใหม่ๆที่เป็นกลุ่มแบบพวกนักช้อปปิ้งหรือว่ากลุ่มครอบครัวที่เขาชอบเดินห้างสรรพสินค้าครับเราได้กลุ่มแบบนั้นเยอะเลย นี่คือวิธีการทำตลาดแบบโรดโชว์หรือการออกอีเวนต์ ส่วนวิธีที่สามก็คือการจัดงานประกวด จริงๆแล้วมันไม่ไม่ไม่เชิงเป็นการตลาด เป็นการต่อยอดของการเพาะพันธุ์ไก่มากกว่า พอมีฟาร์มไก่หลายๆฟาร์มมากขึ้นเนี่ย การทำการประกวดเนี่ยมันเป็นการแบบวัดมาตรฐานหรือว่าเป็นการยกระดับของแต่ละฟาร์มเลยว่าว่าไก่ของแต่ละฟาร์มเนี่ยอยู่ในเกรดไหน ไก่ที่ประกวดแต่ละตัวนะครับ ถ้าตัวไหนได้รับรางวัลขึ้นมาเนี่ยฟาร์มของเขาเนี่ยมันก็จะอัปเกรดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งจากเคยขายลูกไก่ตัวละสามร้อย สี่ร้อย สามารถขายลูกไก่ได้ตัวละ หนึ่งพัน เลย ถ้าจะบอกว่าประสบความสำเร็จในมุมของการเผยแพร่นะครับ การให้ความรู้เรื่องการเลี้ยงไก่ทำให้คนมามารู้จักไก่เพิ่มขึ้นเนี่ย ในมุมนี้ผมมองว่าผมประสบความสำเร็จแล้วก็คือฟาร์มเพาะไก่ปัจจุบันที่ตามผมมาเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเห็นจากที่ผมเลี้ยงมาตั้งแต่แรกนี่แหละ อีกจุดหนึ่งเนี่ยการทำตลาดภายในประเทศถือว่าดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ เราสามารถกระจายสินค้าได้ไวด้วยระบบขนส่งที่พัฒนาขึ้น แล้วก็ทำให้คนรู้จักแพร่หลายมากขึ้นทั่วประเทศ อันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จ แต่ในการขยายฐานลูกค้าไปยังต่างประเทศ หรือว่าการส่งไปต่างประเทศเนี่ยเรายังคงต้องหาวิธีที่ดีกว่านี้ หรือเหมาะสมกว่านี้ หรือวิธีที่ทำให้ต้นทุนการขนส่งไปต่างประเทศต่ำกว่านี้